เอาเบลได้แล้วไม้แขวนเสื้อ นี่ไม้แขวนเสื้อ
มึงเล่นอะไร
ก็นี่ไง ไม้แขวนเสื้อ
ตากเองไอ้สัส
เอา เอา
ไม่ตาก
เร็ว เอา
ตากเอง
ก็มึงบอกกูว่าไง
บอกกูขี้เกียจแล้ว
ไม่ใช่ แล้วพี่บอกหนูว่าไง
บอกว่าไง
เอ้ย ไม่ใช่ หนูอะบอกพี่ว่าไง
น่ะ ไม้แขวนเสื้อ
ก็นี่ไงไม้แขวนเสื้อเนี่ย
มึงตลกนะ มึงก็ไปตากเอง
แล้วกูเอาไม้แขวนกางเกงมาที่ไหนเนี่ย เนี่ยไม้แขวนเสื้อเร็วๆ กูไม่ได้เอาไม้แขวนกางเกงไปเนี่ย เอาไม้แขวนเสื้อมาแล้ว ไป พูดคำไหนคำนั้นดิวะ เนี่ย ก็ไม้แขวนเสื้อเนี่ย เร็ว ไปตากเลยไป
เหนื่อย
เอาเร็ว
ฮะ
ๆ อันเนี้ยเอาไม้แขวนเสื้อมาให้แล้ว ไปก็เอาไปตากดิไป
เดี๋ยวไปตากเองเลย
ไปเร็ว
ไปตากแล้ว
ทำไมอ่ะ
ฮะ
อะไรวะ
เหนื่อย
เหนื่อยกับงานเหรอ
เหนื่อยกับมึงอะไรสัส
<laughs> ไอ้สัส